อ่าเครื่องปั่นเขาพี่น้องอยู่ผู้เดียวบางตัวหัน อ่า อยู่ผู้เดียวต้องใช้เครื่องเครื่องทุแรงพี่น้องอ่า อยู่ผู้เดียว อ่าเบิ่งได้ครับรถไถ อืม ของเขา มันหาคนกันบ้าน อันนั้นยากกอกเขายาก เอ กองมันเดินเถือเขาก็ได้แยกกันอยู่น้ำแนวอืม นี่นะครับอืมอยู่ผู้เดียว เออ นี่ละหนูบ้านชิง
เฮ็ดสีเขา
มันก็หัน
เฮ็ดสีเขาผู้เดียวอยู่สี่มื้อแล้ว
อ่าสีเขาผู้เดียวปั้นเขาผู้เดียว กินผู้เดียวทำท้องแตกตายอยู่นี่ เบิ่งเอาครับพี่น้องอืม นี่ละอืม เกี้ยงมาลอนพี่น้องเอ้ยเออ เกี้ยงเอ้ยหันอืม เบิ่งเนี่ยมันมาที่ไหนมันเนี่ยเนี่ย ท่านผู้ใดสนใจมาได้ครับเพื่อน เออ เงินยังบ่ว่าอย่างนี้ล่ะ เสียเลยโอ้สุดยอด ครับเกี้ยงมาลอน นี่ล่ะรถไถมันเครื่องอย่างมันปั้นแบบไหนนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง
ภูมิปัญญาภูมิปัญภูมิปัญญา
โอ้ยครับเนี่ยอะไร
ครับ ครับครับ พระบิดา
นี่ครับ
สุดยอด
สำนักพระบิดา โอ้โห ช่างโป้ครับขอบคุณนะครับ